สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับ เอ็ม วันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลกอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้ ราดหน้าเส้นใหญ่นะครับมากินด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่าน ก็อร่อยดีนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด ไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ นี่มากินราดหน้านะครับเส้นใหญ่ อร่อยดีนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ